สวัสดีครับวันนี้ CyclingStory นะครับปั่นหาเรื่องนะครับวันนี้ผมจะพาไปดูโช๊คหน้าของจักรยานเสือภูเขานะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงครับหลายๆคนก็คงสงสัยนะครับว่าโช๊คอัพหน้าของตัวจักรยานเสือภูเขานะครับมันมีไซส์ตั้งแต่ สามสิบสอง มิล สามสิบสี่ มิล สามสิบหก สามสิบแปด ไล่ไปถึง สี่สิบ มิลนะครับมันแตกต่างกันยังไงครับระหว่างโช๊คดังกล่าวนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักขนาดของตัวโช๊คอัพหน้าเสือภูเขานะครับ ตัวนี้นะครับเวลาเขาวัดนะครับเขาวัดเป็น diameter ขนาดเป็นมิลลิเมตรนะครับก็คือ สามสิบสอง มิล สามสิบสี่ มิลไล่ไปถึง สี่สิบ มิลนะครับไอตัววัดตัวนี้ครับเขาวัดตรงไหนนะครับเขาวัดตรงที่เสาค้ำนะครับเขาเรียกว่า stanchion นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเสาค้ำนี่เองนะครับขนาดความใหญ่นะครับมันมีขนาดที่ สามสิบสอง สามสิบสี่สามสิบหก สามสิบแปด และก็ สี่สิบ มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ครับเรามาดูตะเกียบตัวขนาด สามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับต้องบอกว่าตะเกียบตัวนี้นะครับเป็นตะเกียบตัวเริ่มต้นของจักรยานเสือภูเขานะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับจักรยานเสือภูเขาที่เป็นแบบ beginner นะครับหรือเริ่มต้นนะครับขนาดตะเกียบนะครับอยู่ที่ สามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับตะเกียบชนิดนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นน้ำหนักที่เบานะครับถ้าเทียบกับตะเกียบขนาดอื่นๆนะครับ และระยะยุบตัวของตะเกียบขนาด สามสิบสอง มิลนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนั่นเองนะครับส่วนน้ำหนักของเจ้าตะเกียบ สามสิบสอง มิลนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กรัมนะครับไปปลายไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมนั่นเองนะครับ ครับเราดูตะเกียบตัวที่สองนะครับขนาดที่ สามสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับต้องบอกว่ามากกว่า สามสิบสอง อยู่แค่ สอง มิลลิเมตรนั่นเองนะครับตะเกียบตัวขนาด สามสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับระยะยุบตัวของมันนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับต้องบอกว่ามากกว่าเจ้าตะเกียบขนาด สามสิบสอง มิลเลยทีเดียวนะครับ และตะเกียบเจ้าขนาด สามสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ขนาดน้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กรัมนั่นเองนะครับ ครับ แน่นอนถ้าเราเทียบน้ำหนักกับตัวขนาด สามสิบสอง มิลนะครับ ตัวขนาด สามสิบสอง มิลก็จะน้ำหนักเบากว่าขนาด สามสิบสี่ นะครับ แต่ว่า สามสิบสี่ เขาจะได้การจัมป์นะครับ หมายถึงว่าการกระโดดนะครับ การรับแรงกระแทกตัวโชคด้านหน้านั่นเองจะทำได้ดีกว่าขนาด สามสิบสอง มิลนั่นเองนะครับ ครับ เรามาดูขนาดที่สามนะครับ ขนาด สามสิบหก มิลลิเมตรนะครับ ต้องบอกว่าคนที่ปั่นสไตล์ Enduro นะครับ ต้องบอกว่าตะเกียบตัวขนาด สามสิบหก นะครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าช่องห่างระหว่างตัวตะเกียบนะครับ เขาจะมีความกว้างนะครับ เวลาลมปะทะนะครับ จะทำให้ลมผ่านไปได้ดีนั่นเองนะครับ ส่วนระยะยุบตัวนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ครับ และแน่นอนครับ น้ำหนักของเจ้าขนาด สามสิบหก มิลลิเมตรนะครับ ต้องบอกว่าหนักกว่าตัวที่เป็น สามสิบสอง และ สามสิบสี่ นะครับ น้ำหนักของ สามสิบหก มิลลิเมตรครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน กรัมนั่นเองนะครับ ครับ เรามาดูตะเกียบตัวขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ต้องบอกว่านะครับ ใครที่ใช้ตะเกียบตัวนี้อยู่นะครับ ขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตรครับ ต้องบอกว่า super enduro เลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ช่วงยุบตัวของมันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ ต้องบอกว่าเยอะกว่า สามสิบสอง สามสิบสี่ และ สามสิบหก นะครับ ตัวน้ำหนักของเจ้าตะเกียบขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สองพันหนึ่งร้อย กรัม ถึง สองพันสองร้อย กรัมนั่นเองครับ ประสิทธิภาพต้องบอกว่าเป็น best performance เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ มาดูตะเกียบตัวสุดท้ายที่ผมนำมาฝากกันนะครับ ก็คือตะเกียบขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ต้องบอกว่าสุดๆของตะเกียบเลยนะครับ ตะเกียบขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ เขาได้ผลิตขึ้นมาเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ สำหรับคนที่ปั่นพวก downhill นะครับ ต้องบอกว่า downhill นะครับ เขาจะใช้ตะเกียบตัวที่ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ต้องบอกว่าตะเกียบนี้ต้องบอกว่าสุดๆของตะเกียบเลยนะครับ และนักปั่นเสือภูเขาระดับมือโปรนะครับ หรือว่าระดับมืออาชีพนะครับ เขาใช้ตะเกียบตัวขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรกันทั้งนั้นเลยนะครับ น้ำหนักของเจ้าตะเกียบขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรครับ อยู่ที่ สองพันแปดร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย กรัมนะครับ ต้องบอกว่าเกือบ สาม กิโลเลยนะครับ ต้องบอกว่ายิ่งหนักยิ่งประสิทธิภาพยิ่งดีนะครับ ส่วนเจ้าตะเกียบขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ระยะยุบตัวของมันนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสาม มิลลิเมตรนะครับ ต้องบอกว่าเยอะสุดๆเลยนะครับ สำหรับคนที่ปั่นแบบ downhill นะครับ ต้องบอกว่าสุดๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมได้เอาตะเกียบขนาดต่างๆนะครับ ตั้งแต่ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก และ สี่สิบ นะครับ หลายๆคนก็คงไม่ทราบนะครับว่าตะเกียบนะครับมันมีขนาดด้วยนะครับ แต่ละขนาดเหมาะกับจักรยานประเภทไหนนะครับ ครับ และพี่ๆคนไหนนะครับที่ใช้ตะเกียบขนาดไหนอยู่นะครับ ให้มาบอกกล่าวมาแชร์ประสบการณ์กันบ้างครับว่าใช้ตะเกียบขนาดนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ และพี่ๆท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ มีคอมเมนต์หรือข้อแนะนำนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์หรือข้อแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ ครับ ข้อมูลชุดนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไซคลี ดอท คอม นั่นเองนะครับ ครับ วันนี้ผม CyclingStory ต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาฝากกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ